ของ สวยจังเลย โอ้โห สวยจังเลย ห้องสวยจังเลย ห้องสวยจังเลยค่ะ โอ้โห อะไรอะไรอะไรอะโซฟาใครอะโซฟาใครเนี่ย เฮ้ย เตียง พี่วีเหรอ พี่วีไม่อยู่ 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 เปิดแอร์สิ เสียบ เสียบปลั๊ก
เย่ยัง เย่ เย่ยัง เย่เย่ก่อน ขึ้นเตียงไหม ขึ้นเตียงไหม ขึ้นดิ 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 ขึ้นไป เอาน้องขึ้นไป เอาไม่ขึ้นไปทำอะไร เอา
หาพี่วีอยู่ ไหนทะเลอยู่ไหนเนี่ย วิวทะเลที่ว่ามันอยู่ตรงไหน
เปิดให้หน่อยสิ เปิด
โอ้ยฉันว่าเขามีไอ้นี่ มีตัวหมุนไอ้ตัวดึง
อ๋อออกไปได้ใช่ไหม
นี่นี่ ล็อกสองชั้น
ระวังหมูอ้วน
นี่นี่มันเอาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ หาวิธีใส่ไว้นี่ตรงนี้